ค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ มือ แล้วก็หูไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาเรียนเกี่ยวกับ ตาการมองเห็นแล้วก็จมูกการดมกลิ่นนะคะเอาละค่ะเด็กๆคุณครูหน่อยมีอะไรมาให้เด็กๆดู เด็กๆสังเกตมองดูก่อนนะคะอันนี้เป็น เห็นอะไรคะสีแดงมีรูปร่างเป็นยังไงคะ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่า ไม้บล็อกค่ะ ต่อไปคุณครูหน่อยมี สองอันนี้ เด็กๆสังเกตมองก่อนนะคะ เห็นอะไรคะเห็นสีอะไรคะ สีชมพู กับสี ฟ้า แล้วมันมีรูปร่างเป็นยังไงคะ รูปร่างเป็นเหมือนแท่งๆยาวๆใช่ไหมคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆรู้ไหม ไม่รู้ เรียกว่าอะไรนะ หลอดเก่งมากค่ะ แล้วค่ะต่อไปเรามาดูค่ะอันนี้คือคุณหน่อยจะให้เด็กๆสังเกตตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ดูก่อนนะคะเด็กๆมองก่อนเด็กๆสังเกตเห็นอะไร สี เห็นสีขาว และอะไรอีกคะ สีน้ำตาลมีสีขาวมีน้ำตาลแล้วลักษณะเป็นยังไงสีขาวมันเยอะกว่าสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีอะไรอีกคะ มีสีดำด้วย มีสีดำมีสีน้ำตาลสีขาวสีดำแล้วมีรูปร่างเป็นยังไงคะ รูปร่างอ๋อเด็กๆบอกว่ามี เหมือนมีขาเลย ขาสองข้างอ้าวแล้วมีอะไรอีกคะ มีมือ มีมือสองข้างแล้วมีอะไรอีกคะ หูโหยมาดูสิหูมันเป็นยังไง ถ้าคุณครูยกสองข้างนี้ขึ้นมา ว้าว มีหูจริงๆด้วยแล้วถ้าคุณครูเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะคะ เป็นอะไรคะอ๋อเขาเรียกว่าอ๋อเขานั่นเอง มี แขนมีขามีตัวแล้วก็มี ปาก จมูกแล้วก็ตาเด็กๆคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้มันคืออะไรเด็กๆลองดูสิคะ คิดว่าคืออะไรคะ อะไรคะ แพะเก่งมากเลยนี่แหละค่ะคือเด็กๆต้องรู้จักการสังเกตนะคะสังเกตตุ๊กตาไปแล้วนี่คือแพะต่อไปคุณครูมีสิ่งนี้มาให้เด็กๆดู เด็กๆดูสิคะสังเกตก่อนสิคะเห็นอะไรคะ อ๋อเด็กๆบอกว่าเห็นสีขาว แล้วมีอะไรอีกคะ สีดำ แล้วรูปทรงเป็นยังไงคะ เด็กๆบอกว่ามันยาวๆเหมือนอะไรเลย เหมือนสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เป็นแนวตั้งด้วยใช่ไหมคะนะคะคุณหน่อยก็จะเอา สิ่งที่อยู่ข้างในออกมาเนี่ยจะมีลักษณะนี้ เด็กๆดูสิคะ มองเห็นอะไรคะ สีขาวแล้วมีรูปร่างเป็นยังไงคะ เป็นยาวๆเหมือนอะไรเลยเหมือนหลอดใช่ไหมคะแต่เด็กๆดูสิคะสังเกตดูสิหลอดนั้นมีรูใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีรูเอ๊ะแล้วมันจะใช่หลอดไหมคะ ไม่ใช่นั่นเป็นคืออะไรล่ะคะ เด็กๆไม่รู้จักอันนี้คือ กาวร้อนแท่งกาวร้อนนั่นเองและแท่งกาวร้อนเขาก็จะมาใช้กับเครื่องมือนี้นะคะแล้วก็มาใส่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะใช้ปืนกาวยิง ใช้ติดกับสิ่งของได้ นี่คือการสังเกตลักษณะรูปร่างของสิ่งของนะคะเอาละค่ะคุณครูหน่อยจะพา เด็กๆมาช่วยคุณครูดูลักษณะสิ่งของต่อไปนี้นะคะว่ามีรูปร่างรูปทรงอะไร อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ มีรูปนั่นนี่คือกล่องนมได้ไหมคะมีลักษณะรูปร่างรูปทรงที่เด็กๆเห็นเป็นยังไงคะ เป็น อะไรคะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมเด็กๆก็วาดเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเรามาสังเกตสี ที่เด็กๆมองเห็นคือ สีอะไรคะมีสี แดงเด็กๆก็ระบายสีแดงลงไปสีแดงนี่คือสีแดงนะคะที่เด็กๆมองเห็นค่ะ ต่อจากสีแดง มีสีอะไรคะ สี เหลืองเก่งมากสีเหลืองเด็กๆก็ระบายสีเหลืองคุณหน่อยก็จะเขียนกำกับไว้ให้นะคะสี เหลือง ต่อไป มองเห็นสีอะไรอีกคะ สี ขาวเด็กๆระบายสีขาว ขาวคุณเขียนคำว่าขาวนะคะ ขาวค่ะ ต่อไปมาดูอีกสิ่งหนึ่งค่ะ อันนี้คือ เด็กๆมองก่อนมีรูปทรง เป็นไม้บล็อกใช่ไหมคะ ไม้บล็อกเด็กๆก็วาดเป็นไม้บล็อกคุณหน่อยก็จะเขียนชื่อไม้บล็อกให้ แล้วมีรูปทรงเป็นยังไง สามเหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆก็วาดสามเหลี่ยมมา แล้วเด็กๆมองเห็นเป็นสีอะไร สีอะไรคะ สีน้ำตาลเด็กๆก็ระบายสีน้ำตาล สี น้ำตาลมา นี่คือ การสังเกตสิ่งของที่มี รูปร่างแล้วก็มีสีนะคะ เก่งมากค่ะ เๆ ต่อไปจะเป็นการรับรู้ทางจมูกนะคะ จมูกเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้หายใจถูกค่ะ แต่นอกจากเอาไว้หายใจแล้วเรายังสามารถดมกลิ่นได้นะคะอย่างนี้คุณครูมีน้ำเปล่ามา ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ น้ำเปล่าเด็กๆดูสิคะ สีของน้ำเปล่าเป็นยังไงคะ สีใสใช่ไหมคะ เด็กๆลองดมดูสิคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำสะอาด ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี แต่ถ้าเด็กๆดมดูแล้วมันมีกลิ่นแสดงว่าน้ำสกปรกนะคะ ดื่มไม่ได้ค่ะ ต่อไป แป้งเด็กๆนะคะ มีกลิ่น ไหมคะ มีกลิ่นเด็กๆดูสิลองดมดูสิ เวลาเด็กๆดมนะคะ ไม่ดมใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวฝุ่นละอองแป้งมาเข้าจมูก เวลาเด็กๆจะดม เด็กๆใช้ปัดดมอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเทใส่มือ แล้วก็ใช้มือ ถูแล้วก็ ดมกลิ่นอย่างนี้ค่ะ ต่อไป แชมพูอาบน้ำเหมือนกันค่ะ เวลาเด็กๆจะดมดูกลิ่น เด็กๆไม่บีบ แล้วก็สูดดมเข้าไปอย่างนี้นะคะ อาจจะมีฟองเข้าไปในจมูกของเด็กๆ เด็กๆต้อง สูดแล้วก็ใช้มือปัดๆอย่างนี้ก็จะได้กลิ่นนะคะ ต่อไป ดอกไม้เหมือนกัน ดอกไม้เวลาที่เด็กๆจะดมดอกไม้ เขาไม่ให้เด็กๆไปดมโดยตรงเลย เพราะว่าในดอกไม้อาจจะมีแมลงตัวเล็กๆ อยู่ในดอกไม้มันอาจจะเข้าไปในจมูกของเด็กๆได้ เวลาที่เด็กๆจะดมดอกไม้เด็กๆก็ใช้มือ ปัดๆเข้าไปนะคะ ปัดเข้าไปกลิ่นมันก็จะเข้าไปในจมูกของเราค่ะ นะคะ อันนี้คือ กลิ่น หอม กลิ่นหอมที่คุณครูชอบมากเลย เด็กๆอาจจะชอบเหมือนคุณครูหน่อยก็ได้ถ้าเป็นกลิ่นหอมนะคะ ต่อไป จะมีอีกกลิ่นหนึ่ง นี่คือ น้ำปลากับกะปิ น้ำปลาเด็กๆถ้าเปิดออกมา จะได้กลิ่นเลยกลิ่นจะเป็นยังไงคะ กลิ่นเป็นยังไงเลยเค็มๆเลยคุณหน่อยได้กลิ่นเหมือนน้ำปลา มีกลิ่นเหม็น และนี่ก็คือ กะปิคุณหน่อยจะเปิดให้ดูนะคะ นี่คือกะปิค่ะ ข้างในจะเป็นสีแบบนี้ และเวลาเด็กๆจะสูดดม กลิ่น บางคนก็อาจจะชอบกลิ่นแบบนี้ แต่คุณหน่อยไม่ชอบค่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็น ปิดไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ กลิ่นก็จะมีอยู่สองอย่าง คือกลิ่นหอมกับกลิ่นเหม็น กลิ่นที่เด็กๆชอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นที่ทำไมคะ กลิ่นหอม ถ้าเป็นกลิ่นเหม็น เด็กๆก็อาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรหลีกเลี่ยงกลิ่นที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราอย่างเช่น ควันบุหรี่ ควันรถ ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ กลิ่นขยะนะคะ เมื่อเจอกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์แล้ว อย่างเช่นกลิ่นที่มันเหม็นแล้วควรทำไมคะปิดจมูกนะคะเอาละค่ะ คุณครูหน่อยก็จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกกันต่อค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคุณครูหน่อยจะให้การบ้านเด็กๆไปทำที่บ้านนะคะ ให้ไปสำรวจ สิ่งของที่มีที่อยู่ในบ้านก็คือสบู่ สบู่มีรูปร่างเป็นอย่างไร สบู่อาจจะมีรูปร่างเป็นขวด หรือจะมีเป็นสี่เหลี่ยมเด็กๆก็วาดมา หรือจะเป็นก้อนกลมๆก็วาดมาแต่วาดมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะวาดเป็นขวดมานะคะ เสร็จแล้วสี ของสบู่อาจจะเป็นสีชมพู เด็กๆก็ระบายสีชมพูมา กลิ่น ถ้าเด็กๆชอบ หอมก็ทำหน้ายิ้ม ถ้าไม่ชอบก็ทำหน้าบึ้งมานะคะเอาละค่ะ ต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยาสีฟัน ยาสีฟันมีรูปร่างเป็นยังไง เด็กก็วาดมา มีสี อะไร และมีกลิ่นหอมหรือไม่หอม ชอบหรือไม่ชอบนะคะ ให้เด็กๆไปหามา และอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่เด็กๆจะไปหามาที่บ้านเอาละค่ะ กลิ่น ใช้จมูกดม ตา และใช้การมองเห็นในการสังเกตนะคะ วันนี้คุณครูหน่อยก็มีแค่นี้นะคะ และเราเจอกันอีกครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย